เรคคอร์ดครับ สาม สอง
มาแล้วครับดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับเดือนที่มีการขยับย้ายของดวงดาว นะครับซึ่งส่งผลกับทุกๆลัคนาราศี อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับดูดวงดี Bright ที วี นะครับแล้วก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศี แรกนะครับชาวลัคนาราศีเมษ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นได้รับอานิสงส์ของดาวตรีเทพที่ย้ายมาก่อนหน้านี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น มีไอเดียมีเป้าหมายหลายอย่างที่อยากจะทำ และในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับบางอย่างอาจจะดูล่าช้าอยู่บ้างในช่วงต้นๆเดือน แต่เมื่อผ่านวันที่สิบกรกฎาคมไปแล้วผ่านวันที่สิบกรกฎาคมไปแล้วหลายอย่างนะครับเข้าที่เข้าทางอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับด้วยรอบวงโคจรของดวงดาวนั้นทำให้คุณนะครับทำอะไรนะครับแบบเร่งเร่งรีบรีบหลังจากวันที่สิบกรกฎาคมไปแล้วก่อนหน้านี้มันจะอืดๆล่าช้าแต่พอผ่านวันที่สิบปั๊บมันจะทำอะไรแบบเร่งเร่งรีบรีบแล้วนั่นก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะเร่งเร่งรีบรีบแต่ว่ามันได้ผลงาน ดวงการเงินวาสนาการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าดาวที่โคจรสัมพันธ์กับลัคนาของคุณตรงนี้ส่งผลให้การเงินขยับดีขึ้น เมื่อการเงินขยับดีขึ้นนะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะหยิบจะจับอะไรมันคล่องตัวไปหมดแล้วก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องทองคำใครจะซื้อจะขายที่ดินคอนโด บ้านรถหรือติดต่อไฟแนนซ์ติดต่อสถาบันการเงินสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีเมษ อย่างกันนั้นเลยชาวลัคนาราศีเมษในช่วงกลางๆเดือนกรกฎาคมน่าจะประมาณวันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบช่วงนี้อย่าประมาทให้ระวังมิจฉาชีพหรือระวังคนเข้ามาเอาเปรียบในเรื่องของการเงิน เวลาเราฟังดวงต้องแยกแยะนะครับไอ้ส่วนที่ดีก็คือดีไอ้ส่วนที่ต้องระวังก็คือจะต้องระวังอย่าเผลอเรออย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสจะเกิดความเสียหายได้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นั้นนะครับซินแสหมิงอธิบายให้ฟังต่อว่าจากช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ชะตาชีวิตมีความราบรื่นอย่างมาก ทำอะไรก็สำเร็จ ตื่นเช้ามาคิดจะทำอะไรคิดอะไรไว้ในเป็นแผนในสมองในความคิดของเราเอง แม้จะต้องมีการช่วยเหลือหรือว่าเกื้อกูลจากคนอื่น ก็มักจะได้รับการเกื้อกูลจากคนอื่นอย่างดี นี่แหละครับอานิสงส์ของดวงดาวที่ช่วยผลักดันให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสำเร็จได้อย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ต้องบอกก่อนว่าดาวความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้น เราอ่านได้จากดาวศุกร์ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกดาววีนัส ดาวศุกร์เดินในลักษณะนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเสน่ห์อย่างมาก ระวังนะครับ ระวังผัวใครเมียใครก็จะมาติดพันคุณเอานะ ดูให้ดีก็แล้วกัน ถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้กลับเป็นเรื่องที่ต้องระวัง แต่ถ้าเกิดคุณยังโสดๆอยู่ มันไม่มีใครมาว่าคุณได้ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่บอกเลยว่าเสน่ห์แรงจริงๆ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จของคนเรานั้น ด้วยความสามารถของเราประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือ ต้องดวงดีด้วย เก่งแล้วต้องเฮงด้วย ขอทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดติดตามนะครับ Bright ที วี และทุกโซเชียลของซินแสหมิงไว้ในทุกช่องทาง ไปก่อน สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล